สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ปราสาทศีขรภูมิเพื่อนช่วงฤดูฝนเนาะ ช่วงฤดูฝนก็ จะมีความงดงามอีกแบบหนึ่งเนาะ นี่ ก็จะได้ชมเงาของปราสาทในน้ำนั่นเพื่อน น้ำในสระก็จะเต็มสระแบบนี้เนาะ น้ำเต็มสระเลยเพื่อน บรรยากาศดีมากร่มรื่นเนาะมีต้นไม้ใหญ่รอบๆตรงนี้ นี่ก็ สวยงามมากเลยเพื่อน อยู่ใกล้กับวัดฝั่งนี้ฝั่งถนนรอบมาฝั่งตะวันตกก็จะมีวัดเป็นวัดปราสาทเนาะ ฝั่งนี้ จะเป็นวัดปราสาทเพื่อนเป็นถนนรอบมาจากทาง ทิศเหนือของปราสาทเพื่อนมีถนนมาทางทิศตะวันตกอ้อมมาทางทิศ เหนือเนาะ นี่อ้อมมาตรงนี้ ก็จะมีประตูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งทิศตะวันตกแต่ว่าปิดไว้เนาะ เพื่อนๆมาก็จะต้อง เสียค่าบัตรเข้าชมฝั่งทางทิศตะวันออกเพื่อนประตูฝั่งทางทิศตะวันออกเนาะ ฝั่งนู้นเพื่อนเนาะจะมีต้นโพอยู่ฝั่งทางทิศตะวันออก จะมีเงาเพื่อนเงาของปราสาททอดลงมา ในสระน้ำรอบๆปราสาทตรงนี้เนาะ สวยงามอีกแบบหนึ่งเพื่อนน่ามาเที่ยวชมมาก เพื่อนๆมาช่วงหน้าฝนดีที่สุดเลยเพื่อนนี่ ได้บรรยากาศหลายรูปแบบเนาะถ้าเพื่อนๆมาหน้าหนาวก็ น้ำในสระก็จะไม่มีหน้าแล้งจะไม่มีน้ำเนาะ ก็จะไม่ได้เห็นเงาปราสาทแบบนี้เนาะ นี่ ถ้าเพื่อนมาถ่ายภาพเพื่อนต้องมาช่วงหน้าฝนเนาะสวยมากเลย อันนี้น้ำไม่นิ่งเพื่อนถ้าน้ำนิ่งก็จะเงาจะชัดกว่านี้ อันนี้เรายืนอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเนาะเพราะว่า ถ้าเรายืนอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเรายืนอยู่ภายนอกของบริเวณปราสาทเราถ่ายออกไปจากถนนเนาะ เรายืนอยู่ฝั่งถนนเราอยู่ข้างนอกเนาะเพื่อน เราก็จะได้เห็นทุกอย่างเลยเราได้เห็นน้ำนี่เพื่อน ถ้าอยู่ข้างในก็จะได้เห็นตัวข้างหน้าปราสาทแต่ว่า เราอยากให้เพื่อนชมบรรยากาศรอบๆเนาะ สระน้ำรอบๆปราสาทนี้ เราก็เลยยืนอยู่ภายนอกจะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบนี่สามารถขี่รถรอบได้เพื่อนฝั่งนี้นี่เป็นถนน ถ้าเพื่อนๆมาจากตัวเมืองศรีขอรภูมิมาจากทางที่ว่าการอำเภอมาจากทางทิศตะวันตกก็จะอ้อมรอบนี่จะซุ้มประตูวัดปราสาทเข้ามาแล้วก็ จะรอบมาฝั่งนี้ อ้อมรอบมาฝั่งทาง ทิศตะวันตกแล้วก็ฝั่งทางทิศใต้ของบริเวณปราสาท แล้วก็จะเข้าฝั่งประตูข้างหน้าเนาะ จอดรถไว้ข้างหน้า แล้วก็ซื้อบัตรเข้าชมเนาะ กี่บาทจำไม่ได้เดี๋ยวถามเพื่อนดูก่อน ค่าเข้าชมกี่บาท ค่าเข้ากี่บาท เดี๋ยว ถ้ามาวันปกติเท่าไหร่
หืม
วันปกติถ้าเข้าไปกี่บาท
12 คน20
คนละ10 บาทวะ
10 บาท
อ๋อคนละ10 บาท10 บาทเพื่อนๆค่าเข้าก็10 บาท แต่เราจะยืนถ่ายฝั่งข้างนอกเพราะว่าเราอยากให้เห็นสระน้ำด้วยเห็นถนน เห็นวัดด้วยฝั่งนี้ก็เลย เราก็เลย จะยืนถ่ายอยู่ฝั่งข้างนอกฝั่งทิศตะวันตกกับฝั่งทิศใต้เนาะ ฝั่งทิศใต้อยู่ฝั่งนู้นเพื่อนยืนไป มองเห็นทิวทัศน์รอบๆเห็นวิวทิวทัศน์รอบๆตัวปราสาทเห็นสระน้ำเห็นต้นไม้ ชัดหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆ ชัดไหมเนาะ อาจจะไม่ค่อยชัดเนาะ สัญญาณมีหรือเปล่า <laughs> ขออภัยด้วยทำให้ชัดเพื่อน ในน้ำน่าจะมีปลาอยู่เพื่อน ได้ยินเสียงอยู่ คนกำลังตัดหญ้าเพื่อนรอบๆนี่เขากำลังตัดหญ้าตกแต่งรอบๆนี่ กำลังตัดหญ้าใหม่ๆเลยเห็นเครื่องตัดหญ้าอยู่ฝั่งนู้น นี่เข้าสู่ฤดูฝนเพื่อนเพิ่งเข้าสู่ฤดูฝนน้ำก็ยังไม่เต็มมากเนาะยังไม่เต็มฝั่งมากถ้าเข้าสู่ฤดูฝนจริงๆช่วงกันยาเดือนกันยาตุลานี่โอ้โหสิงหากันยาตุลานี่ น่าจะน้ำน่าจะเต็มขอบเลยเพื่อนน่าจะสวยงามมากเลย เห็นเงาชัดกว่านี้อีก เงาปราสาทเนาะ บรรยากาศเย็นสบายอยู่ใต้ร่มไม้มีร่มไม้รอบๆต้นมะขามรอบๆเลยเพื่อนตรงนี้ฝั่งทิศตะวันตกกับฝั่งทิศใต้ สวยงามจริงๆเพื่อน ปราสาทศรีขอรภูมิเดินเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าปราสาทที่ไหน <laughs> อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เนาะ ถ้าเพื่อนๆมากับรถไฟก็ลงจากรถไฟก็มาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นิดนึง จะมีทางมาอยู่ใกล้กับโรงเรียนเนาะเพื่อน มีโรงเรียนแล้วก็มาทางทิศตะวันออกเลย มีทางมา ถ้ามาทาง รถไฟก็ลงมาทางทิศตะวันออกรอบๆทางรถไฟ ก็จะมีทางเลี้ยวมา เดี๋ยวทางทิศเหนือนิดนึงแล้วก็เลี้ยวทางทิศใต้นิดนึงก็เลี้ยว มาทางทิศตะวันออกมารอบๆโรงเรียนก็มีทางมาทางทิศตะวันออก อยู่ไม่ไกลเพื่อน อยู่ไม่ไกลเลย ถ้านั่งรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือว่ารถส่วนตัวนี่แป๊บเดียวเพื่อนถ้ามีรถ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ประมาณ5 นาที <laughs> ก็ถึงแล้ว ไม่ไกลเลยเนาะ อยากให้เพื่อนมาสัมผัสบรรยากาศช่วงหน้าฝนเนาะ นี่ เราก็มา ทางใกล้ทางรถไฟเพื่อนมาเมื่อกี้ก็ข้ามทางรถไฟมาจากทางทิศเหนือเรามาก็ เราอ้อมรอบโรงเรียนแล้วก็มาทางนี้มาเข้าทางซุ้มประตูวัดปราสาท ฝั่งทิศตะวันตกฝั่งนี้เนาะ เราไม่ได้ไปทางทิศตะวันออกเพื่อน ถ้ามาจากทางถนนใหญ่ก็ มาทางถนนใหญ่ก็ถนนหมายเลข226มั้ง มาก็ พูดทำไมหอบจัง <laughs> มันจะมีทางเลี้ยวมาทางทิศใต้เอาทิศเหนือเนาะเพื่อน เลยปั๊มน้ำมัน เลยปั๊มน้ำมัน มาทางทิศตะวันออกอีกปั๊มน้ำมัน เลยสี่แยก ไฟแดงมาทางทิศตะวันออก แยกไฟแดงของ แยกไฟแดงแรกของอำเภอศรีขอรภูมิเพื่อน เลยมาทางทิศตะวันออกไม่ไกลนั่นเพื่อนจะมีทางเลี้ยวซ้ายมาทางทิศเหนือ ตรงมาก็ จะถึงตรงข้างหน้าปราสาททางเข้าปราสาทพอดี อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะเพื่อน อยู่ไม่ไกลเนาะ <laughs> พูดผิด อยู่ไม่ไกลจากตลาดสีขอเลย ถ้าเพื่อนมาจากตลาดก็ตรงมาทางทิศตะวันออกอย่างเดียว ก็จะเห็นเลยเนาะ สวยงามมากเพื่อนชมเงาปราสาท ในน้ำเนาะ เรารีบมากเลยวันนี้กลัวร้อน เลยไม่ได้กินน้ำเพื่อนมาเร็วมาก <laughs> ยังไม่ได้ซื้อน้ำเลยรีบมาเนาะ ผ่านตลาดมาเนาะเมื่อกี้ <laughs> วันนี้ให้ชมเฉพาะภายข้างหลังเนาะ ไม่ได้ไปข้างหน้าเพื่อน เพราะว่าตรงนี้จะร่มเงา <laughs> ก็เลยอยู่ใต้ร่มไม้อยู่ริมถนนเนาะ บรรยากาศปราสาทศรีขอรภูมิช่วงหน้าฝน อีก4 นาทีเนาะอีก4 นาทีเราก็จะลง อันนี้เป็นทางรอบเลยเพื่อน มีรถขับมารอบตรงนี้ อันนี้เป็นประตูเข้าวัดปราสาท วัดปราสาทจะอยู่ใกล้กับปราสาทศรีขอรภูมิเนาะ อยู่ใกล้กันเลยเพื่อน คนละฝั่งถนนอันนี้เป็นถนนรอบๆ เราถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ชมรอบหนึ่งแล้วเราลงไปแล้วเนาะกับวัดปราสาทเนาะข้างใน วัดเนาะว่าเป็นยังไงเพื่อนก็เข้าไปชมในคลิปได้เนาะ เป็นวัดปราสาทฝั่งนี้ นี่เป็นทางรอบๆทางรอบๆปราสาทเพื่อน ไปทางตะวันออกฝั่งนี้ น้ำเต็มเลย <laughs> น้ำเกือบเต็มแล้วตอนนี้ <laughs> เพื่อนมาตอนนี้ก็ได้เห็นเงาปราสาทเนาะ ในน้ำเนาะแบบนี้ อาจจะเห็นกิ่งไม้กิ่งมะขามบ้างเพราะว่าเราอยู่ใต้ร่มมะขาม <laughs> อาจจะบังนิดนึง เราหลบแดดอยู่ตรงนี้เนาะ สวยมากเลย เป็นเงาปราสาทเนาะนี่สวย ถ้าเพื่อนๆจะมาถ่ายภาพก็มาได้เพื่อนนี่มีเงาปราสาทนี่ ช่วงหน้าฝนแบบนี้น้ำจะเต็มสระ มองไปเห็นรถ นักท่องเที่ยวคันหนึ่งรถทัวร์อยู่ฝั่งข้างหน้าที่ขับผ่านไปแล้ว มีคนมาเที่ยวเหมือนกันเนาะเพื่อนช่วงหน้าฝน เห็นอยู่คันหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราเห็นอยู่คันหนึ่ง ผ่านไปแล้วเพื่อนกลับไปแล้ว น่าจะมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้ว ก็มีนักท่องเที่ยวมาเหมือนกันเนาะช่วงหน้าฝนมาหาถ่ายรูปเนาะถ่ายภาพเพื่อน ถ่ายวิดีโอเนาะ สำหรับคนที่รัก บรรยากาศ พิพิธภัณฑ์โบราณสถานเนาะเพื่อน บางคนก็ชอบ สถานที่โบราณเนาะ ปราสาทโบราณ เขาก็จะต้องมาเนาะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาวเขาก็จะมา สวยมากเลยเพื่อน หน้าหนาวเราก็มาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นหน้าฝนเราอยากเห็นให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศช่วงหน้าฝนสักครั้งหนึ่ง ก็15 นาทีแล้วตอนนี้เนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อเพื่อนเดี๋ยวเจอกันในช่วงหน้าครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าเนาะ